สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องผม สวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆครับ นี่ สวัสดียามเช้าๆ อันนี้เป็นบรรยากาศจากเขื่อนลำปลายมาศนะครับ หรือหาดชมตะวันครับ มื้อนี้บ่มีอิหยังครับพี่น้อง คลิปนี้บ่มีอิหยังอยากสิระบายจักหน่อย อยากสิพาพี่น้องมาเบิ่งฮอยความเสียหายมื้อคืนนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นฮอยช้างครับ ความเสียหายจากช้างป่ามื้อคืนนี้ครับ มาประมาณตี 1 ครึ่ง อันนี้เป็นขางน้ำ ฮอยหม่องมันขึ้น แหที่พ่อผมหางไว้ ขาดผ่าเคิ่งเลยครับ ช้างมาฉีกมุ่นเบิด อันนี้เป็นฮอยครับ ฮอยขึ้น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสิ่งที่ทำลายจิตใจผมคักกว่านี้อีก อันนี้ฮอย สิ่งที่เฮ็ดให้ผมเว้าบ่ออก จักสิเครียด จักสิหัว จักสิไห้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ นี่เป็นไฮ่ของผมครับ อันนี้เป็นไฮ่ของผม เป็นป่าข้าวโพด นี่ ปลูกไว้เป็น 10 ไร่พู้นแหล้วครับ นี่ ป่าข้าวโพด ครับ ผมก็ปลูกสโหน ปลูกบักเขือพวง ปลูกอ้อยคั้นน้ำ สุพรรณบุรี 50 ครับ ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งว่าป่าข้าวโพดผมมันเป็นจั่งใด ความเสียหายจากช้างป่า อันนี้มาแค่ตัวเดียวเด้อครับ อันนี้ขนาดมาตัวเดียวเด้อพี่น้อง นี่ครับ มันย่างมาปองนี่แหละ มื้อคืน นี่ฮอยตีนยังหลุมๆไปอยู่ นี่ครับ มาปองนี่เลย บ่ได้ข้ามน้ำมาครับพี่น้อง แต่ย่างมานำทางดุมๆเลยพี่น้อง ย่างมานำทางเลยครับ มีไฮ่คน มีบ้านคน มันย่างผ่านมาเสย นี่เป็นบักเขือพวงผมปลูกไว้ เตะยอดขาดไปพุ้นเลยพี่น้อง พี่ ผมสิไปเบิ่งทางมันมา แล้วก็นี่ต้นสโหนผม มูนอีเล่ เหยียบพับไปเลย นี่ครับ นั่น มาปองนี่แล้วครับนี่ นี่ ตอนเข้ามานะครับพี่น้อง มันมาทางนี้ มาขอบๆไฮ่นี่ มาขอบๆไฮ่เข้ามานี่ ตอนกลับผมเห็นแล้ว ได้ยินเสียงตูมตามแล้ว ที่มันติดลมบางหันล่ะ ผมก็เลยลุกมา จุดฟุตบอลไล่มัน พอจุดฟุตบอลไล่มันผ่าป่าไปนี่เลยพี่น้อง มันแล่นผ่าป่าหึมๆไปนี่เลย นี่ครับ ข้าวโพดผมกำลังเป็นฝัก ฝักกำลังงามๆ หักหลูบไปเลย อันนี้แค่ส่วนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งทางใน นี่ครับมันบุกไปนี่ฮอยขี้ตมเอียดเลียดไป นี่ฮอยขี้ตมท้าใบไม้ไป อันนี้คือทางที่มันออกไปครับ นี่ป่าข้าวโพดลงทุนไปเป็นแสนครับพี่น้อง ลงทุนไปเป็นแสนเลยครับบ่แม่น ถึกๆเด้ครับ เนี่ยหัก ลงทุนกะว่าสิได้ล่ะครับ ความลำบากของการเป็นเกษตรกรพี่น้อง ราคาของก็บ่ดีแล้วยังมาเจอช้างอีก นี่ครับ ข้าวโพดผมมุนเบิด อันนี้ทางมันเข้ามาครับ เบิ่งพี่น้องลูบไปเป็นทางเลย นี่ครับ ขนาดผมนอนเฝ้าแท้ๆเด้ครับนี่ ไต่ไฟ ใส่โซลาร์เซลล์เปิดไฟ เนี่ย มันยังหอยเข้ามาได้ นี่ทางมันเข้ามา เบิ่งข้าวโพดดีละพี่น้อง เบิ่งฝักข้าวโพดดีละ ฝักข้าวโพดกำลังสิใหญ่แหม อีก30มื้อก็สิได้หักแล้ว ลงทุนหลายครับอันเนี้ยลงทุนไปเป็นแสน ลำเบิ่งมาเจอแบบนี้ครับ นี่ เสียดายพี่น้อง เบิ่งลูบไปเบิดเลย นี่เป็น ป้องอูดหลูดไปเลยครับ นี่ครับ เฮ็ดมาแท้ๆทนุถนอม ฟูมฟักมา ดูแลมันมาจนมันใหญ่ปานนี้จนเป็นฝักจนสิได้หักแล้ว ช้างมาเหยียบครับ นี่ครับมาสุดนี้ หม่องนี้แต่ก่อนน้ำท่วมเลยบ่ได้ปลูก พอออกมานี่มันมาทางนี้เลยครับเดี๋ยวสิไปเบิ่งฝั่งสวนพุ่น ฝั่งที่มันลงไป เหยียบกอตะไคร้เหยียบหยังไปเบิดเลย นี่ครับ พี่น้อง ก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องฮอยพู้น ส่ำกระทะวัดพู้นละครับ ย่างโกยๆมานี่แหละ ผมจุดลูกบอลยืดหนังกระติกยิงมา ไล่ให้มันหนีไปไกลๆไร่ข้าวโพดผม ตีหนึ่งครึ่ง มันมา คนกำลังนอนดีๆเลย พอผมสะดุ้งตื่นได้ยินเสียงเล่นน้ำท่วมตามท่วมตาม อยู่ข้างกระท่อมเลยละ ฮอยมันไป เล่นน้ำอยู่ข้างกระท่อมท่วมตามท่วมตามวันนี้เลยปลุกผม พอผมลุกมา ได้ยินแต่เสียงบุกป่าข้าวโพดหุ่มๆอยู่ ผมก็เลยหาหนังกระติกหาลูกบอลมาจุด นี่ครับ ทางมันไป ลูบครับพี่น้องเสียหายหลายบาทอยู่พี่น้อง โอ้ย มึง เบิดกำลังใจเลย ป่าข้าวโพดกำลังงามๆใกล้สิได้หักแล้ว ใกล้สิได้หักแล้ว มันมาหักให้ก่อน โอ้ คุณพี่น้องปองไปอูดลูดไปคุณเหยียบมุนเบิด เบิดกำลังใจเลยพี่น้องบ่อยากเขามาเบิ่งเลยเมื่อคืนผมนำเบิ่งแล้ว เกือบไห้ เกือบฮ้องเกือบไห้ครับ นี่มันมาตัวเดียวเลยครับนี่ ความเสียหายจากช้างป่าตัวเดียว ช้างป่าที่บ่แม่นช้างป่าแท้ๆช้างป่าที่เป็นช้างบ้านเอามาปล่อย เบิ่งไว้เด้อไปดึงหูมันเบิ่งครับพี่น้องบักใดมักปล่อยช้างบ้าน มันบ่มีปัญญาหากินหรอกครับ มันสิมาหากินแต่นำป่าข้าวโพดป่ามันคนนี่แหละ เสียหายเดือดร้อน ปล่อยเข้าไปบ่มีผู้ใดขาบ่มีผู้ใดละ แพร่ไปเรื่อยๆบาดนี้ เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ พืชผลการเกษตรพี่น้องเกษตรกร มุนเบิดอยู่ยากครับลงทุนไปกะซ้ำนั่นราคาก็บ่ดีอยู่แล้ว ราคาก็บ่ดีอยู่แล้วยังมาถืกย่ำแบบนี้อีก นี่แค่ตัวเดียวครับ พี่น้องคิดเบิ่งปีก่อนนะ มันมา30ตัวถึงตัวใหญ่ตัวน้อย ปลามันหาอะไรบ่ต้องถอนล่ะครับมันถอนให้เบิดเลย ขาดทุนยับเยินครับนั่งไห้กันกุมขมับเลยครับ มันออกไปปองนี่ นี่ ผมสิพาไปเบิ่งทางมันมา อันนี้ทางมันกลับไปตอนผมไล่ โอ้เสียหายหลายครับป่าข้าวโพดผม เมื่อคืนนี่ไล่ บ่ได้หลับได้นอนครับ จากตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่ง ไล่ไป นี่ครับห้อยขึ้นมานี่ นี่ห้อยขี้ดินขึ้นมานี่ เขาป่าปะฮุงเขานี่ นี่ สุดพี่น้องมองสนป่าไผ่นี่เป็นทางถนนใหญ่เลยครับนี่ มันยังมาเสยเลยครับนี่มันย่างมาทางนี้เลยครับมันบ่ได้ข้ามน้ำมาหม่องที่ผมถ่ายให้เบิ่งที่แรก อันนั้นคือหม่องที่มันสิลงไปข้ามกลับคืน ทางมันอยู่ แต่มันลงไปแล้วมันตีลมมันไปบ่ได้น้ำมันลึกมันบ่อยากว่ายข้ามเฮ้ยยังไงดอก มันก็เลยกลับมาคืนทางพี่กับคนไล่มันนำล่ะ คนไล่มันนำมันก็เลยมานี่ครับพี่น้องฮอยมันมา ปองแรกที่มันมาเลย มันเข้ามาปองนี่ นี่ คน ฮอยเหยียบขี้ตมสเปะสปะมาอยู่ นั่นพี่น้องเห็นบ่นั่น มันเข้ามานี่ครับ หม่องนั่นน่ะเป็นถนนใหญ่เลยพี่น้องถนนเลยล่ะถนนใหญ่เลยล่ะ มันเข้ามานี่แบบเขาบ่ฮู้ตัวเลยนะ เข้ามานี่เลยย่างเข้ามานี่ ลึบลึบลึบเข้ามานี่ ไปนี่ เบิ่งฮอยมันไปอูดลูดไปหั่น ตอนเข้ามานะ มันเข้ามาทางนี้ นั่นกอไผ่หม่องผมถ่ายให้เบิ่งที่แรกมันอยู่หัน มันสิไปข้ามน้ำหันนี่ให้ผม มันไปทางขอบ บัดพอขากลับมันผ่ากลางมาเลย เสียหายแบบนี้สิไป เรียกร้องอีหยังนำไผได้ล่ะพี่น้อง เรียกร้องอีหยังนำไผก็บ่ได้ นี่ ท่านไปแจ้งเพิ่นก็บอกว่าให้ดูแลกันดีๆดูแลเอง ดูแลดีๆเนี่ย ไปแจ้งแล้ว เสยคือเก่า มันสิมีงบตกมาให้คนไล่ช้าง อันนี้ผมอยากเว้าแฮง งบตกมาจ้างคนมาไล่ช้าง มาอีหลีครับ มาไล่อีหลี มาตอนหัวค่ำน่ะจักทุ่มหนึ่งขี่รถปอดออกมา จุดกระโพก ตึม ตึมขี่รถปอดกลับบ้าน แล้วมันสิได้อีหยังครับเฮ็ดแบบนั้น คนที่นอนอยู่นี่นะครับ คนที่เฝ้าอยู่เนี่ยอีหลีเนี่ยเขาเป็นคนไล่ มันบ่แม่นคนที่ได้เงินมาแล้วมาจ้างมาแล้วมากินเหล้าเฮฮาแล้วก็ ขี่รถออกมาจูดกระโพกสองดอกแล้วก็กลับบ้าน เฮ้ย บ่ได้ประโยชน์กันเฮ็ดแบบนั้น นี่ เบิ่ง เฮ้ย เสียหาย เบิดกำลังใจ ต้องจูนใหม่รีเซ็ตใหม่อย่างดีพุ่นล่ะครับ ค่อยสิกลับมา มีกำลังใจเฮ็ดสู้ต่อ หักพับลมไป หลายคนสิว่ามึงคือบ่เปิดไฟล่ะนั่นดี เจ้าบ่เห็นบ่นั่น เนี่ยอิหยังเนี่ยโคมไฟเด้เนี่ย โคมไฟเด้นี่ เห็นหยังบ่นั่นเห็นตะเกียงบ่ จุดตะเกียงตั้งโคมไว้แดงจึงคืงลุกบึ้มบึ้ม น้ำมันเบิดคืนละ100เอา กลัวสิได้หักข้าวโพดเนาะ100กว่ามื้อ เจ้าคิดว่ามันเบิดหน่อยบ่ คำนวณเบิ่งเอง ข้าวโพด105มื้อได้หัก น้ำมันที่ใช้ในการจุดตะเกียงจุดโคมน่ะเบิดคืนละ100 105คืนน่ะเอา แล้วก็น้ำมันหดน้ำข้าวโพดอีก มื้อละ100คือกัน มันสิเหลือหยังล่ะ เบิดไปนำค่าปุ๋ยค่ายาค่าน้ำมัน คนก็บ่ได้หลับได้นอนแฮงเมื่อยจากงานแล้วยามแลงแทนที่สิได้พักผ่อนยามคืน ยังได้มาไล่ช้างอีก คลิปนี้ระบายอย่างเดียวเด้อพี่น้อง อารมณ์ส่วนตัวล้วนๆระบายอย่างเดียว บ่มีสาระอิหยังดอกครับ นี่ คันถามความคิดเห็นส่วนตัวผมถามว่าช้าง เฮ็ดอิหยังได้ผมว่าช้างป่าบ่มีประโยชน์แล้วผมว่า เอาไว้ทำลายข้าวของ ของเกษตรกร เฮ้ยเบิดเบิดเบิด แล้วก็สิมีซุมที่บอกว่า ก็แม่นแล้ว ซุมสูเข้าป่าไปหาตัดไม้ทำลายป่าไปกวนมันมันก็ออกมาแล้ว เคยเข้าป่าเคลียร์บ่สู คนที่เว้าจั่งซี้เคยมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้บ่ สิบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็มีป่าไม้ก็มี คนมันสิเข้าป่าได้ง่ายปานนั้นหรือ มันบ่ได้ไปตั้งบ้านหึมๆอยู่ในป่าพอสิได้ช้างตื่นออกมาดอก ช้างมันหลายครับแนวกินมันน้อย ประเด็นมันน่ะ ปล่อยเอาปล่อยเอาออกลูกเอาออกลูกเอาช้างมันแพร่เอาแพร่เอา ของกินในป่ามันน้อยบาดนี้ช้างป่าแท้ๆก็มี ช้างป่าแท้ๆมันสิอยู่ฝูงใหญ่มันสิอยู่ป่าลึก อันนั้นน่ะจั่งใดมันก็บ่ออกมา ซุมที่มันออกมาซุมที่มันมาทำลายข้าวของนี่ มีแต่ช้างปล่อยทั้งนั้นแหละครับนี่ มีแต่ช้างบ้านเอามาปล่อยทั้งนั้น เนี่ย ช้างป่าอีหลีมันโตบ่ใหญ่ปานนี้ อยู่เป็นฝูงใหญ่อยู่ในป่าลึกพุ่น ฮอดก็บ่ใกล้คนคนฮอดสิบ่เห็นมันพุ่น อันนี้มันช้างบ้านย่างโคโลโคโลมาเลย เนี่ย ปล่อยเขาไปเป็นหยังปล่อยหลายๆเป็นหยังช้าง ปล่อยเอาบุญบ่ปล่อยเอาบารมีบ่ มึงสิได้บาปแล้วผมสิสาปแช่งตื่มพุ่นแหล้ว บ่แม่นแต่ผมเด้อครับ ผมแค่หนึ่งในจำนวนเป็นร้อยๆครับ โดนคือกันครับแบบนี้ เดือดร้อนครับ เป็นร้อยๆคนเป็นร้อยๆที่ร้อยๆแปลงครับ เฉพาะในเขตอำเภอเสิงสางอะ อันนี้แค่อำเภอเสิงสางแค่อยู่เขื่อนลำปลายมาศเด้อครับ อยู่ทางเขื่อนห้วยเตยทางหนองใหญ่ ทางซอย1ซอย2ไล่มาเพียฮอดซอย9ซอย10เพีย โดนคือกันเบิด ผู้ใดที่เฮ็ดเกษตรแบบนี้ผู้ใดปลูกข้าวโพดปลูกมันปลูกอ้อย โดนมุนอุ่ยปุ้ยกันเบิดผู้ใดบ่เชื่อมาโลดมาหาผมนี่ผมสิพาไปเบิ่ง ว่าได้ตกแลงมา ทางพุ่นน่ะออกมาเป็นฝูงเลยแหล้วคันบ่นอนเฝ้านะโอ้ย มันเจ้าบ่ได้ถอนดอก ข้าวโพดเจ้าบ่ได้หักดอก นอนเฝ้าจุดไฟไล่ ลำบากตัวครับ เฮ็ดเกษตรก็ลำบากอยู่แล้ว เจอแบบนี้อีก ลำบากกว่าเก่าอีก เมื่อยครับ เบิดกำลังใจ แต่ก็คิดว่าเจ้าของเฮ็ดไปแล้ว เฮ็ดก็หวังผลล่ะครับ หวังที่อยากได้ล่ะ ข้าวโพดกำลังงาม ลงทุนไปเป็นแสน เจอแบบนี้ เฮ้อ พลาดจนได้ ผมนอนเฝ้า ผมบ่ได้เผลอเด้ครับ ผมนอนเฝ้า เฝ้าทุกมื้อ เฝ้าตลอด ยามคืนค่ำมาผมก็เปิดไฟย่างอ้อมป่าข้าวโพด ไต้ไฟไว้ เปิดไต้ตะเกียงไว้ บ่ได้เผลอ อันนี้มันลอยมาจั่งใด เข้าทางหลัง ทางหลังบ่แม่นทางหลังเด้ นั่นหน้าทางเลย มันมาทางใหญ่เลย สะเดิดบึ้มบั้มขึ้นมาแล่นพากันจุดกระโพกไล่ว่าซั่น ฮ้องเอกเอกเอกไป โอ้ ลำบาก ลำบาก เป็นเกษตรกร ลำบากอยู่แล้ว ยังมาเจอแบบนี้อีก ผู้ใดสิรับผิดชอบให้ บ่มี มีรับผิดชอบชีวิตเจ้าของเอง ไล่ช้างอย่าว่าบ่เสี่ยงพี่น้อง เคยเห็นข่าวช้างฆ่าคนตายบ่ เสี่ยงบ่นั่นน่ะ เอาชีวิตมาแลกอะ ถ้าบ่ไล่ สิ่งที่เราลงทุนไปก็สูญเปล่า ถ้ามันมาเป็นฝูงพี่น้อง 10 ไร่นี่เอา ถ้าฝูง 30 ตัว ผมให้คืนเดียว เป็นหน้ากองเลยล่ะ เปลี่ยนเอิดเติดเลยแหล้ว คันเจ้าบ่อยู่เฝ้า มันบ่แม่นของดีปานใดเด้ครับ สำหรับผมมองว่าช้างป่าบ่มีประโยชน์ มีแต่โทษ ปล่อยไปมันก็ออกมาคือเก่า ช้างป่านี่ผมเหมารวมเทิงช้างป่าเทิงช้างปล่อยเลยครับ ช้างป่าแท้บ่มีปัญหา มีปัญหาแต่ช้างปล่อย ช้างป่าแท้บ่ออกมาให้คนเห็นดอก พู้นอยู่ในป่าลึกๆ พู้น คันสิเข้าไปหามันก็ย่างเป็นมื้อเป็นคืนพู้นล่ะ อันนี้มันเป็นช้างปล่อย มันอยู่เลาะๆ ข้างน้ำเนี่ย เลาะๆ ข้างป่าเนี่ย บ่ไปไสมาไสจักเทื่อ ถ้าข้ามมาหากินแต่ของคน โอ้ย จ่มอิ่มๆ แล้ว ให้จ่มซะเถาะ เก็บกดอั้นมาโดนแล้ว ปลูกหยังไว้ก็กะว่าสิได้ล่ะ หวังสิได้ อันนี้เป็นป่าสโหนครับ หามีคนอยากถาม นี่ต้นสโหน นั่นป่าข้าวโพด กำลังงามเลย กำลังสิได้ เกือบสิได้หักแล้วล่ะ กำลังบำรุงฝักเอา กำลังบำรุงเอาฝัก ฝักเบิ่งฝักก็ดีเด้ ฝักใหญ่ใส่ปุ๋ยลงไปบำรุงเอาฝัก เฮ้ย เมื่อยเมื่อยใจ ท้อ เจอแบบนี้นี่แค่ตัวเดียวนะครับพี่น้อง แค่ตัวเดียว คิดเบิ่งถ้ามันมา30ตัวเบิดฝูงมันน่ะ มันสิปานใด คนไล่มันสิเมื่อยปานใด ข้าวของมันสิเสียหายปานใด บ่แม่นว่าผม คาดคะเนว่ามันสิเกิดเด้อครับมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นแล้วครับช้างป่าบุก ป่ามันป่าอ้อยป่าข้าวโพดคน เสียหายแบบบ่ได้จักบาทเลยพี่น้อง ขาดทุนยับเยินคือกัน เฮ้ย จมอิ่มๆแล้วบาดนี้ ครับพี่น้องครับคลิปนี้บ่มีสาระดอกครับจมอย่างเดียว จมให้ช้าง พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ